น้ำพุ ไกรศิริภพครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยกับพวกพี่นิคมครับ
ก็อยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วเนาะ
ครับต่างจังหวัดครับ
เขาแบบช่วยปั้มช่วยซ้อมให้
ใช่ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุ17ครับ
เราสูงเท่าไหร่
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ50ครับประมาณ50ได้ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยสไตล์เดินก็ได้ถอยก็ได้ครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอโจทย์เก่าอีกแล้ว
ครับผม
ฟ้าวันใหม่
ครับผม
ไฟต์แล้วนี่ค้าน
ขาใจครับใช่ครับขาใจ
ขาใจใช่ไหมเสมอได้ยังไงใช่ป่ะ
ใช่ครับผมครับผม
แล้ววันนี้เขาเป็นมวยสไตล์อะไรนะ
มวยสไตล์พวกฝีมือครับ
แล้วอย่างวันนี้เรามีทีเด็ดอะไรกะเอาคืน
รอดูครับตัวนี้ครับ
แต่มีแน่นอน
มีแน่นอนครับ
มีอะไรเสริมมาไหมอาวุธ
มีเยอะครับ
เยอะเลยใช่ไหม
เยอะครับเยอะครับ
คือแล้วร่างกายไฟต์นี้เป็นไง
ก็ดีครับดีมา
100%
100%ครับ
ไม่มีเจ็บป่วยไม่มีเจ็บอะไรเลย
ใช่ครับผม
คือเรียกว่าไฟต์นี้กะล้างตาให้ได้
กะล้างตาให้ได้ครับผม
อย่างไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
ประมาณ4 โลได้ครับ
เราปล่อยๆมาประมาณเท่าไหร่
50ครับ
50เหมือนกันเลยเนาะเราปล่อยๆประมาณ4
ครับครับผม
โล
ครับผม
เราต่อยมวยมารวมทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่รวมมา
ถ้าต่อยแถว แถวศรีสะเกษก็ประมาณ เกือบ100เหมือนกันครับ
ทั้งกรุงเทพต่างจังหวัดเนาะ
ครับผม
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดศรีสะเกษครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ช่วยเชียร์น้ำพุด้วยนะครับวันนี้มาสู้เต็มที่ครับ
คู่แรกช่องทู
ครับผม
วันนี้ต้องมันแน่นอน
มันแน่นอนครับ
ต้องไม่รู้ว่าต้องชูเราหรือชูเขาต้องวันนี้ต้องให้ดีที่สุด
ครับผม
ครับขอบคุณมากน้องชายครับผม
ครับ